สวัสดีค่ะ มาพบกับเตี้ยน้อยพาแซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาต้มข้าวต้มกุ้งเด้อค่ะ นี่ข้าว เฮาต้มข้าวเด้อค่ะ ข้าวสวยแต่ว่าหุงแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาสิเอามาต้มนี่ค่ะ แต่ว่าก็ต้มโดนแล้วล่ะ นี่นะคะ ต้มจนว่ามันแตกเด้อค่ะ ข้าวแตก นี่แหละ ต้มคนไปอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้คือบ่ทันได้ใส่อิหยังเด้อค่ะ ต้มข้าวอยู่ เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ บ่มีอิหยังยุ่งยากเลยสูตรนี้ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ เราก็บ่เน้นว่าผงชูรสอิหยังซี้แหม คันใส่รสดีแล้วก็บ่ต้องใส่ผงชูรสอีก แต่รสดีก็นัวแล้วล่ะ มีผงชูรสอยู่ในหั้นนำล่ะ <laughs> เนาะค่ะ คันบ่ใส่เลยมันก็สิบ่มีรสชาติเนาะ นี่ค่ะ รออีกจักหน่อย เดี๋ยวสิเอากุ้งลงแล้วค่ะ กุ้งลงแล้วก็ปรุงรส นี่ล่ะค่ะ เดือดแล้วเนาะค่ะ บัดนี้เราก็สิเอากุ้งลงเนาะ นี่ เดี๋ยวคนเบิ่งข้าวอีกซะก่อน ลงได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ กุ้งแกะแล้วเรียบร้อย ล้างสะอาดแล้ว โอ้โห เฮ็ดคนเดียวเนาะค่ะ ขาตั้งก็บ่ได้เอามาอีกล่ะ ก็เลย อันนี้ ฟูลงเตาเบิด เราก็เฮ็ดอยู่เตาถ่านข้างนอกเด้อค่ะ หลังบ้านนี่ล่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ แบบว่าบ่ต้องใช้เตาแก๊สแหมค่ะ เฮ็ดแบบนี้มันได้บรรยากาศอีหลีค่ะ มานั่งเล่นจั่งซี้แหม นี่ค่ะ โอ้ กุ้ง พู้นน่ะค่ะ เหลืองคักแล้ว นี่ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ รสดี ใส่แค่นี้ล่ะ บ่ต้องใส่หลาย แล้วผู้ใด จั่งไปปรุงเอาใหม่จั่งซี้แหมค่ะ ก็สิซิมเบิ่งซะก่อน คันบ่นัวก็สิเติมรสดีอีกจักหน่อย นี่ค่ะ ข้าวแตกคักแล้ว ซิมก่อนค่ะ เดี๋ยวเติมอีกจักหน่อยก่อนค่ะ อ่ะใส่ถุงเลยใส่หม้อเลยบัดนี้ นี่ล่ะ รสดีก็นัวล่ะค่ะมีทั้งมีหมู ปรุงรสเนาะ นัวดีเป็นตาหน่าย ก่อนสิต้มข้าวนี่เอาเกลือใส่แล้วเด้อค่ะเลยบ่เน้นน้ำปลา แล้วผู้ใดค่อยไปซิมแบบว่าจั่งปรุงรสเอาจั่งซี้แหมค่ะ แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บแล้วค่ะ น่ะ พอแล้วเด้อค่ะบัดนี้กุ้งก็สุกแล้ว เอาลงหม้อแป๊บเดียวกุ้งอะค่ะ มาจ้ามากินกันเลย นี่เครื่องปรุงนะคะ จัดเต็มค่ะ ผักชีต้นหอม กระเทียมเจียว พริกป่นน้ำปลา พริกไทยค่ะ แล้วก็ข้าวต้ม นี่กุ้ง กุ้งกุ้งนะคะ เบาๆตอนเช้านะคะ น่ากินไหมคะคุณน่ะ ใส่กระเทียมเจียวหอมๆนะคะ ปะค่ะไปปรุงแล้วก็กินเลยค่ะไปกินนำกันจ้า นี่เครื่องปรุงนะคะ จัดเต็มค่ะ ผักชีต้นหอม กระเทียมเจียว พริกป่นน้ำปลา พริกไทยค่ะ แล้วก็ข้าวต้ม นี่กุ้ง กุ้งกุ้งนะคะ เบาๆตอนเช้านะคะ น่ากินไหมคะคุณน่ะ ใส่กระเทียมเจียวหอมๆนะคะ ปะค่ะไปปรุงแล้วก็กินเลยค่ะไปกินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มากินข้าวต้มนำกันเด้อค่ะข้าวต้มยามมื้อเช้าเบาๆปรุงก่อนนะคะ หมักพริก น้ำปลาจ้ะ ถ้วยมันลึกเนาะ มันบ่ค่อยเห็น เทียมเจียว ใส่ไปเลยเยอะๆ ของโปรด ใส่มือเด้อค่ะ นี่เลย กินเองเนาะ ต้นหอม ฮ้อนค่ะ นี่เด้อ แนวมักอีกอย่างหนึ่ง พริกไทยค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ไปค่ะ สุดยอด สีสันน่าทานมากนะคะ พู้นล่ะจ้ะ เห็นบ่ มันบ่ค่อยเห็นนะ มาจ้า มากินกันเลย แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ข้าวต้มกุ้งเบาๆ ยามมื้อเช้า เฮ็ดให้คนป่วยก็กินนำคนป่วยนั่นล่ะค่ะ แซ่บ สุดยอด คือจะใส่แค่รสดีแค่นั้นล่ะค่ะ บ่ได้ใส่หยังอีกเลย กับเกลือ บ่ได้กับเกลือ ตอนต้มข้าว ต้มน้ำ ต้มน้ำแล้วก็เอาเกลือใส่ เอาข้าวสวยมาต้ม มันจั่งสุกง่าย มันสินิ่มนำไหมคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ สูงอะค่ะ อร่อย ฮ้อนแต่เช้าค่ะ ตัวหยังล่ะเนี่ย กินฮ้อนๆ แหม แซ่บๆ เดี๋ยวก็เติมอีก มันเบาท้องแล้วค่ะ ข้าวต้ม หิวยังมื้อกันกินข้าวต้มนะ กุ้งตัวใหญ่ สีงามบ่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งลูกปูเด้อค่ะ ลูกปูน้อย ออกเมื่อวานเนี่ยค่ะ ตัวน้อยน้อย เหลียวก็สิบ่เห็นดอก ตั้งแต่ไปเอาอันจอกเอาแหนอันมาให้อยู่ผักตบหมู่นั้นค่ะ เจ๊น้อยพาแซ่บขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ เสียงไผน้อบัดเนี่ย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ไว้พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ